สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Emmino IT นะคะ วันนี้เอ็มจะมานำเสนอวิธีการตั้งค่าสายโทรเข้า Messenger ให้เป็นเสียงเพลงน่ารักน่ารักนะคะ ก่อนที่จะไปดูเอ็มฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อไปด้วยนะคะโอเคค่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นต้องเข้าไปที่การตั้งค่า แล้วก็เลื่อนไปหาคำว่าแอปนะคะ การตั้งค่า แล้วก็กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เข้าไปที่จัดการแอปค่ะ แล้วให้เลื่อนหา Messenger นะคะ แอป Messenger พอเจอแล้วให้เรากดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เข้าไปที่การแจ้งเตือนค่ะ เลื่อนลงมาค่ะ ไปที่สายโทรเข้า แล้วก็ไปที่เสียงนะคะ ของน้องเอ็มยังไม่ได้ตั้งค่าเป็นเสียงเพลงนะคะ เขาก็จะเขียนว่าไม่มีค่ะ ให้เรากดเข้าไปเลยนะคะ กดเข้าไปที่เสียงค่ะ มาหน้านี้เขาก็จะมีเพลงให้เราเลือกนะคะ น้องเอ็มจะเข้าไปที่รูปตรงนี้แล้วกันนะคะ พอกดเข้ามาเขาก็จะมีเพลงให้เราเลือกหลายแนวเลยนะคะ
It's not until you fall that you fly. When your dreams come Unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We were born in the dark, place to go.
พอเราเจอเพลงที่เราชอบแล้วนะคะ ให้กดไปที่กระดิ่งด้านขวามือค่ะ พอเรากดกระดิ่งมันก็จะขึ้นแจ้งเตือนว่าเลือกเสียงใช้เป็นเสียงเรียกเข้านะคะ ให้เรากดตกลงค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไล่เสียงโทรเข้าจาก Messenger เป็นเสียงเพลงน่ารักน่ารักนะคะ ทุกคนก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้น้องเอ็มก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ